วันนี้ hog badger พาทุกคนมาชมสวนผลไม้แห่งหนึ่ง ซึ่งโอบล้อมด้วยแนวเทือกเขาตะนาวศรี เสียงหรีดริ่งบอกเวลาใกล้ค่ำ ช่วงเช้าภายในสวนจะมีผลไม้สุกหลากหลายที่เป็นอาหารของเหล่านก และนี่ก็คือต้นกระพ้อที่ปลูกไว้ มีผลสุกเป็นอาหารโอชะของนกกาเหว่า นกกาเหว่าตัวผู้และตัวเมียคู่หนึ่งลงมากินผลนี้ทุกวัน ตัวเมียจะมีลักษณะที่แตกต่างคือลำตัวมีลายสีน้ำตาล ภายในสวนก็มีผลไม้คือทุเรียน ซึ่งมีอายุเกือบ30ปี ถือว่าเป็นสวนโบราณแห่งหนึ่งเลยทีเดียว ไก่บ้านซึ่งปล่อยออกหากินแบบธรรมชาติ ช่วยคุ้ยเขี่ยแมลงและไส้เดือน แถมเรายังได้กินไข่ของมันอีกด้วย ช่วยลดอาหารและได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย บนต้นทุเรียนมีกล้วยไม้สีขาวคือเอื้องมะลิกำลังบานส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณสวน เพิ่มบรรยากาศสดชื่นยามเช้าได้ดีเลยทีเดียว นกกางเขนบ้านบินออกหาแมลง อิสระที่ไม่ต้องระวังอันตรายที่เกิดจากมนุษย์ ถัดไปริมสระเก็บน้ำมีครอบครัวของนกกวัก ลูกของมันยังเล็กมีขนสีดำฟู ออกหาปลาตัวเล็กๆและแมลงตัวเล็กริมสระน้ำ ปกติมันจะมีลูก 3-4 ตัว แต่นี่เห็นเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่รอด เราจะเห็นได้ว่าธรรมชาติในสวนผลไม้แห่งนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มากนัก ตัวพ่อและตัวแม่ของนกกวักจะดูแลลูกอยู่ใกล้ๆ นี่คือธรรมชาติส่วนหนึ่งภายในสวนที่อยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชม หากใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บาย